สลด
ค่ะ
พ่อเฒ่าเก้าสิบจุดไฟเผาบ้านโอ้ยจุดไฟเผาใบไม้
เออ
ลามไปไร่เพื่อนบ้าน ก่อนที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิต สลดพ่อเฒ่าเก้าสิบปีจุดไฟเผาใบไม้ ลามไร่เพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่มาดับไฟพบศพอยู่ข้างกอไผ่
ค่ะ
ถูกคลอกเสียชีวิตคาดปีนข้ามรั้วลวดหนามที่จะไปดับไฟ เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานนะครับพันตำรวจโทเสน่ห์พรหมรัตน์ สารวัตรสอบสวนสภ.นครไทยจังหวัดพิษณุโลกรับแจ้งมี ผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกในป่าสักพื้นที่หมู่ที่สามตำบลหนองกระเท้าอำเภอนครไทยจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจโทธนพัฒน์เกิดสวัสดิ์เป็นรองผู้กำกับการ ฝ่ายสอบสวนนครไทยแพทย์เวรโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยและเจ้าที่สมาคมกู้ภัยนครไทย ที่เกิดเหตุพบศพนายณบางศรี อายุเก้าสิบปีมีบาดแผลถูกไฟไหม้ตามร่างกายหลายแห่งนอนหงายเสียชีวิตอยู่ใกล้กับกอไผ่ที่มีร่องรอยถูกไฟไหม้โดยมีญาติและเจ้าที่ของอบต.หนองกระเท้ามาช่วยกันดับไฟสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายณออกจากบ้านมากวาด ใบไม้ซึ่งเป็น ใบต้นสักอู้ล้นดีนะใบต้นสักนี่ใบบักไงไหม
ค่ะ
กองไว้เป็นกองแล้วจุดไฟเผาในไร่ของตนเองแต่มันมีกระแสลมแรง
อืม อืม
ทำให้ไฟลุกลามมันไปไหม้ ไร่ของคนอื่น
อ่า
คาดว่าแกคงจะปีนรั้วไปดับไฟไปสกัดไฟ
ค่ะ ค่ะ
อายุเก้าสิบเนาะ
ป๊าดยังไปไล่ไปนาได้เฉย
ไปได้
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเป็นลม
เออ
ไฟเลยคลอกตาย
หน้าเมิด โอ้ยแต่ดีโตนแท้
ตำรวจ ให้เจ้าที่กู้ภัยนำร่างผู้ตายส่งแพทย์ชันสูตรโดยละเอียดอีกครั้ง
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย
ค่ะ
และจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายก่อนที่จะมอบศพให้ญาตินำไปดำเนินการตามประเพณีต่อไปด้านนางสาวนพมาศนามสกุลคุ้มอ่อน
อืม
อายุ สี่สิบแปด ปีเลขานุการสภาอบต.หนองกระเท้าเปิดเผยว่าหลังได้รับแจ้งว่ามีไฟลุกลามเข้ามาในไร่สักพื้นที่บ้านหมู่ที่สามจึงได้นำรถน้ำของอบต.หนองกระเท้ามาช่วยดับไฟเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ก็พบว่ามีสารวัตรกำนันตำบลหนองกระเท้ากับคนอื่นๆช่วยกันดับไฟอยู่นางสาวนพมาศกล่าวต่อว่าเจ้าที่อบต.ช่วยกันระดมกำลังฉีดน้ำจนดับไฟได้พอเดินเข้าไปสำรวจในพื้นที่ไฟไหม้พบร่างของนายนะ ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่บริเวณกอไผ่ อยากขอความร่วมมือกับชาวบ้านหากจะเผาใบไม้หรือหญ้า ก็ขอให้มีความระมัดระวังด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่อายุมากแล้ว